สวัสดีผมชื่อฮักแล้วผมเป็นไอ้มนุษย์ตัวเขียวโอ้กล่องอะไรเนี่ยโอ้ย ต่อยนิดเดียวก็กระเด็นออกแล้วอ่ะเฮ้ยอะไรเนี่ยเหมือนเพื่อนเราเลย
ใครมารบกวนเวลาตื่นฉันเนี่ยฉันชื่อสไปเดอร์บอมนะครับ เอ๊ะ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 เอ็มดูตัวเขียวเอ๊ะจ้า ตายแล้วยักษ์เขียวจะโมโหไหมอุ้ยรีบหนีดีกว่าไปก่อน ที่นี่ที่ไหนอยากกินปลากระป๋องอยากกินปลากระป๋อง ที่นี่มีปลากระป๋องไหมครับ
ปล่อยให้เป็นอย่างนี้ไม่ได้แล้วต้องเอาไปบอกทีมอเวนเจอร์ของเราเออนี่พวกเราดูนี่สิเฮ้ยนายนายพวกนายมันเออคือมันมีแมงมุมอะไรไม่รู้ดำปี้เลยเพื่อนโอ้มันตัวใหญ่มากมันต่อยฉันต่อยฉันล้มเลยอะถ้ามันทำได้ขนาดนั้นฉันว่ามันอันตรายแน่เลยใช่ใช่มันมีปืนด้วยนะยิงโป้งโป้ง นี่
โอ้แม่จ๋าที่นี่ที่ไหนทำไมลูกหิวจังเลยโอ้ยนี่ใช่เพื่อนเราปะเนี่ยกูไม่ใช่แล้วหมาพาเต็มเท้าขนาดเนี้ยโอ้ยหมุนโอ้ยทำอะไรเนี่ยโอ้ยทำอะไรกันเนี่ยโอ้ยแอบหนีดีกว่า นี่ชิบหายแล้วโอ้โหอเวนเจอร์แล้ว
มานี่เลยลูกเตะฟรีคิก ส่งมาให้ฉันเลยครับแค้นมานาน เย้เราชนะแล้ว เอ๊ะแต่ว่ามีเงาอะไรดำๆเนี่ยเอ้ยโอ้โอ้ชิบหายเออเจ็บด้วยนี่ เป็นไรไหมครับโรเจอร์ เฮ้ยโอ้ยเกือบโดน โอ้ยหัวแทบแตกแอนเดอร์ซินไม่จ่ายเนี่ยอะไรโหดแล้วนะ กัปตันโรเจอร์มาแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวพวกคุณพวกคุณฟังผมก่อนผมแค่จะมาหากินปลากระป๋องเองโอ้ยไอ้ยักษ์เขียวมันใส่ร้ายผม หมอนี่คุณคุณหน้าเหมือนทอเลยโอ้โหตัวจริงหล่อนะเนี่ยโอ้ยใจเย็นโอ้ยกำลังปลื้มดารา โอ้ยโอ้ยโอ้ยคุณคุณครับผมขอโทษนะครับผมแค่อยากกินปลากระป๋องเอาไปก่อนโอ้ยผมขี้เกียจคุยแล้วโอ้ยมาเยอะกันจังเลยเนี่ยโอ้ยโอ้โหเจ็บนะเนี่ย เฮ้ยทำไมหน้าเหมือนกันเลยโอ้ยคุยด้วยก็ไม่คุยด้วยโอ้ย
เอ็มเป็นใครเนี่ย
ถ้าเป็นแบบนี้จะไม่ไหวแล้วนี่เนี่ยโอ้ยมีปืนด้วยโอ้ยยิงมาได้ยังไงเนี่ยโอ้ยเอาโลมานี่อ๋อเอ้ยอ๋อมาสู้มาเอ้ยโอ้ยยังได้อยู่ ชิบหายแล้วคอยโอ้ย ตู้ตู้เย็นนี่ไงโอ้
โอ้เบียร์เบียร์เบียร์ของโปรด
เราไม่ได้อยากทำอย่างนั้นเลยจริงๆเราก็แค่อยากกินปลากระป๋องทำไมไม่มีคนเข้าใจเราเลยโอ้เราขอโทษนะสภาพเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
เฮ้กัปตันเพื่อนๆผมดูกล้องวงจรปิดแล้วนะ กัปตันครับเรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องของฮักที่แต่งขึ้นมาครับจริงๆไม่ใช่อย่างนั้น
เขาพูดอะไรกันเนี่ยเขาสงสัยจะให้ปลากระป๋องเราหรือเปล่า อืมแต่ไม่มีคนเล่นด้วยเลยปลากระป๋องก็ไม่ได้กินสวย